สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถครอบครัวรถอเนกประสงค์สภาพสวยหนึ่งในร้อยครับ Honda CRV Gen ที่ สาม นะครับ รถสภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำครับ ไม่เคยติดแก๊ส นี่ครับ ชมได้เช็คได้สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆ ช่วงล่างแน่นๆ ดูแลศูนย์ตลอดตรงเป๊ะครับ ใครสนใจนะครับ คันนี้ขับ สอง มือเดียวป้ายแดงปี สองพันเก้า นะครับ SUV รถครอบครัวรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ คันนี้ยังผ่อนได้ด้วยนะครับ ถึงปีจะลึกแต่ก็ยังผ่อนได้นะครับ ใครเข้าใจนะครับ ผ่อน สี่พันเก้าร้อย โดยประมาณ ผ่อนได้ ห้า ปีเครดิตดีออกรถศูนย์บาทครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ เครดิตดีออกรถเอาไปใช้งานได้สบายครับ บริการจัดส่งทั่วไทยครับ รถสวยๆ คัดเช็คเรียบร้อยสภาพสวยเกรด A สาม เอ เอาไปเลยนะครับ ตัวนี้ชมเช็คดูรถทดลองขับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ภายในงามๆครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในเป็นเบาะดำโทนดำแบบนี้นะครับ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ ชมได้เช็คได้ทดลองขับได้ครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บานซ้ายขวาปรับไฟฟ้าภายในสวยกว้างมีพื้นที่นะครับ ใครสนใจนะครับ รถครอบครัวรถอเนกประสงค์ SUV น่าใช้กับราคาและสภาพนะครับ ถือว่าเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกสำหรับใครกำลังหารถใช้งานเน้นรถครอบครัวเน้นอเนกประสงค์ ตัวนี้น่าสนใจสุดๆนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ สภาพสวยเกรด A เอาไปเลยครับ สาม เอ ขับ สอง ปี สองพันแปด จดปี สองพันเก้า นะครับ ไมล์แท้ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ดูแลศูนย์ตรงเป๊ะเช็คได้เลยครับ นี่แหละครับ สวยสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ สีสวยเต็มภายในก็งามภายนอกก็งาม เน้นใช้งานก็คุ้มมากๆนะครับ กับราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขายราคานี้เลยนะครับ ไม่ต้อง ต่อรองกันให้ปวดหัวครับ เน้นขายสบายสบายครับ แล้วก็ราคาเหมาะสมแน่นอนนะครับ รถเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ ใครเข้าใจสนใจนะครับ เตรียมตัวกำเงินมาได้เลยครับ ได้ขับกลับบ้านแน่นอน แต่ถ้าใครอยู่บ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ผมคัดรถสวยเช็ครถสวย อย่างมีคุณภาพนำมาฝากนะครับ ก็บริการจัดส่งทั่วไทยครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดและเช็คให้นะครับ คันนี้การันตีไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่จมน้ำ สดสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ รถงามรถคัดเช็คเรียบร้อยสภาพสวยเกรด A เอ สาม ตัวเนี่ยไม่ค่อยจะได้มีนะครับ ถ้ามีแสดงว่าต้องสวยจริงนะครับสำหรับช่องผมถ้าให้ สาม เอ รับรองว่าคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย ช่วงล่างแน่นๆ ไม่มีดัง เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ดูแลศูนย์ตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะครับ วิ่งแค่ สองแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ชมเช็คทดลอง